YouTube Channel ลุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน ราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลง ราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไป ตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่ สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ประจำวันที่
11 พฤษภาคม 2565 ราคาขายส่งผักกาดขาวหรือลุยจากตลาดกลางวันนี้ 11 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดแก้วจากตลาดกลางวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดสร้อยจากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดหอมจากตลาดกลางวันนี้ 35 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกวางตุ้งดอกจากตลาดกลางวันนี้ 18 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกวางตุ้งใบจากตลาดกลางวันนี้ 16 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งยอดคะน้าจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งต้นคะน้าจากตลาดกลางวันนี้ 12 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำปลีเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 4 ถึง 8 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำปลีขาวจากตลาดกลางวันนี้ 10 ถึง 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำปลีม่วงจากตลาดกลางวันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำหัวใจจากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำดอกจากตลาดกลางวันนี้ 13 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลางวันนี้ 9 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักบุ้งจีนจากตลาดกลางวันนี้ 12 ถึง 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักบุ้งไทยจากตลาดกลางวันนี้ 60 ถึง 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักบุ้งนาจากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วฝักยาวจากตลาดกลางวันนี้ 36 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วพูจากตลาดกลางวันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วลันเตาจากตลาดกลางวันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วลันเตาหวานจากตลาดกลางวันนี้ 75 ถึง 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วงอกจากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งบวบหอมจากตลาดกลางวันนี้ 24 ถึง 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งบวบเหลี่ยมจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งบวบงูจากตลาดกลางวันนี้ 24 ถึง 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแตงกวาจากตลาดกลางวันนี้ 16 ถึง 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแตงร้านจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแตงไทยอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแตงโมอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ 14 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะระขี้นกจากตลาดกลางวันนี้ 16 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะระจีนจากตลาดกลางวันนี้ 36 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ 10 ถึง 13 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักเขียวแก่จากตลาดกลางวันนี้ 7 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักชีไทยจากตลาดกลางวันนี้ 70 ถึง 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งรากผักชีจากตลาดกลางวันนี้ 70 ถึง 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักชีลาวจากตลาดกลางวันนี้ 30 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักชีฝรั่งจากตลาดกลางวันนี้ 15 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักขึ้นฉ่ายจากตลาดกลางวันนี้ 70 ถึง 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งต้นกระเทียมจากตลาดกลางวันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งขิงซอยจากตลาดกลางวันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งขิงอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งขิงแก่จากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งข่าอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งข่าแก่จากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งต้นตะไคร้จากตลาดกลางวันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกระชายซอยจากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกระชายหัวจากตลาดกลางวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะนาวจากตลาดกลางวันนี้ 1 บาท 80 สตางค์ถึง 5 บาท 20 สตางค์ต่อลูก ราคาขายส่งลูกมะกรูดจากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหอมแดงตัดจุกจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหอมแดงตัดจุกจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลางวันนี้ 15 ถึง 17 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกระเทียมไทยมัดจุกจากตลาดกลางวันนี้ 70 ถึง 75 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกระเทียมไทยแกะกลีบจากตลาดกลางวันนี้ 50 ถึง 52 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลางวันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกมันสดดำจากตลาดกลางวันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกกะเหรี่ยงจากตลาดกลางวันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกจินดาแดงจากตลาดกลางวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกจินดาเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 42 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกซุปเปอร์ฮอตแดงจากตลาดกลางวันนี้ 50 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยำเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 18 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยำแดงจากตลาดกลางวันนี้ 30 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยำขาวจากตลาดกลางวันนี้ 18 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลางวันนี้ 30 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเหลืองจากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยอดสนเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยอดสนแดงจากตลาดกลางวันนี้ 52 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกหยวกจากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกหวานเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 95 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกหวานแดงจากตลาดกลางวันนี้ 95 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกหวานเหลืองจากตลาดกลางวันนี้ 95 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกไทยอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบสะระแหน่จากตลาดกลางวันนี้ 70-80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบมะกรูดจากตลาดกลางวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบแมงลักจากตลาดกลางวันนี้ 30-35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบโหระพาจากตลาดกลางวันนี้ 30-40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบกะเพราจากตลาดกลางวันนี้ 30-35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบยี่หร่าจากตลาดกลางวันนี้ 25-30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งต้นหอมจากตลาดกลางวันนี้ 40-50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกุยช่ายดอกจากตลาดกลางวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกุยช่ายขาวจากตลาดกลางวันนี้ 90-100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกุยช่ายเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 50-55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งดอกหอมจากตลาดกลางวันนี้ 60-90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหัวไชเท้าจากตลาดกลางวันนี้ 14-18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแครอทไทยจากตลาดกลางวันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศท้อแดงจากตลาดกลางวันนี้ 15-20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลางวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศสีดาจากตลาดกลางวันนี้ 25-30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศราชินีจากตลาดกลางวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศเชอรี่จากตลาดกลางวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือไข่เต่าจากตลาดกลางวันนี้ 30-32 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลางวันนี้ 30-35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลางวันนี้ 40-45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือม่วงจากตลาดกลางวันนี้ 26-28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือยาวจากตลาดกลางวันนี้ 20-24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือลิงจากตลาดกลางวันนี้ 20-24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเปราะจากตลาดกลางวันนี้ 18-22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือลายจากตลาดกลางวันนี้ 30-34 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเหลืองจากตลาดกลางวันนี้ 26 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือสดิ้งจากตลาดกลางวันนี้ 24 ถึง 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือม่วงก้านเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 35 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะละกอดิบจากตลาดกลางวันนี้ 5-6 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะละกอฮอลแลนด์จากตลาดกลางวันนี้ 22 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักทองศรีเมืองจากตลาดกลางวันนี้ 12 ถึง 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักทองคางคกใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 18 ถึง 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งลูกน้ำเต้าจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งชะอมจากตลาดกลางวันนี้ 13 ถึง 15 บาทต่อกรัม ราคาขายส่งกระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 16 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกระเฉดมัดใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 250 บาทต่อมัด ราคาขายส่งยอดผักกระเฉดมัดเล็กจากตลาดกลางวันนี้ 12 ถึง 14 บาทต่อมัด ราคาขายส่งหน่อไม้ฝรั่งเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 130 ถึง 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่หวานจากตลาดกลางวันนี้ 13 ถึง 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่รวกจากตลาดกลางวันนี้ 15 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่ตรงจากตลาดกลางวันนี้ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักหวานบ้านจากตลาดกลางวันนี้ 90 ถึง 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักหวานป่าจากตลาดกลางวันนี้ 80 ถึง 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งดอกกระเจียวจากตลาดกลางวันนี้ 150 บาทต่อ 1 กำใหญ่ ราคาขายส่งมะรุมจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งดอกขจรหรือดอกสลิดจากตลาดกลางวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบบัวบกจากตลาดกลางวันนี้ 10 บาทต่อกรัม ราคาขายส่งผักแพรวจากตลาดกลางวันนี้ 10 บาทต่อกรัม ราคาขายส่งผักขะแยงจากตลาดกลางวันนี้ 8 บาทต่อกรัม ราคาขายส่งสายบัวจากตลาดกลางวันนี้ 18 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งดอกแคจากตลาดกลางวันนี้ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบชะพลูจากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหัวปลีจากตลาดกลางวันนี้ 8 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดฟางจากตลาดกลางวันนี้ 100 ถึง 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลางวันนี้ 60 ถึง 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าภูฐานจากตลาดกลางวันนี้ 120 ถึง 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดขอนขาวจากตลาดกลางวันนี้ 110 ถึง 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดกระด้างจากตลาดกลางวันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดหูหนูจากตลาดกลางวันนี้ 72 ถึง 76 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดหอมสดจากตลาดกลางวันนี้ 190 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ 8 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ 12 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้ 25 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 45 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ 12 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้ 25 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 45 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ 300 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้ 400 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 500 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี จบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักประจำวันขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตร ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ